รุ่นเดียวนะครับ ที่มักประสบอุบัติเหตุอยู่บ่อยๆ นี่ก็คือ Boeing 737 นั่นแหละนะครับ ระมัดระวังนะ อาจารย์มาเตือนนะครับ เตือนไว้ก่อนนะครับ ใครที่มีทะเบียนรถเลข 737 เลข 13 พวกนี้นะครับ ให้ไปหาทะเบียนรถใหม่มาเปลี่ยนซะนะครับ อย่าเอามาใช้เลย มันเลยเป็นเลขอุบัติเหตุ เบอร์โทรเหมือนกัน เปลี่ยนออกนะครับ มันเป็นเลขอุบัติเหตุนะครับ น้องเขยอาจารย์ก็มีเลข 737 นะครับ อยู่ท้ายเบอร์นะ แต่ว่าหาเงินเก่งไหม เขาหาเงินเก่งนะครับ แต่ว่าเขามักจะประสบอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้ง บางครั้งเดี๋ยวก็ไปวัดพื้นถนนบ้าง หน้าถลอกแขนถลอกมาเรื่อยๆ มาทายาไปโรงพยาบาลอยู่เรื่อยนะครับ แต่ยังไม่ถึงแขนหักขาหัก อาจารย์ก็เตือนแล้วนะ แต่เขาไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร ก็เรื่องของเขานะครับ กรรมใครกรรมมัน อาจารย์ก็พูดได้แค่นั้นแหละ น้องเขยอาจารย์เองนะครับ น้องเขยแท้ๆ นะครับ ก็ไม่ อาจารย์ก็พูดให้ฟังแล้ว ก็อยู่ที่เขาจะเชื่อหรือไม่เชื่อเท่านั้นเองนะครับ เลข 737 มันเป็นเลขอุบัติเหตุนะ ใครที่ได้ข่าวในเรื่องเครื่องบินโดยสารโบอิ้ง 737 ประสบอุบัติเหตุ ล่าสุดนี้ก็ไปลื่นไถลตกรันเวย์ที่อะไรนะ ที่เกาหลีใต้ใช่ไหม ที่เพลิงลุกไหม้นะครับ ตายเกือบทั้งลำนะครับ นั่นแหละ ก็โบอิ้ง 737 นะครับ มันอันตรายนะครับ เป็นเลขอุบัติเหตุนะ นี่อาจารย์ถึงว่าเบอร์โทรเราต้องเปลี่ยนไง เพราะว่ามันเป็นเลขไม่ดี ถ้าใครมีเลข 737 คุณแจ็คพอตนะครับ คุณอาจจะประสบอุบัติเหตุในวันใดวันหนึ่งนะครับ เลข 1331 เหมือนกัน อุบัติเหตุและการผ่าตัดนะครับ เราต้องเอาเลขพวกนี้ออกจากชีวิตเรานะ ในสิ่งที่ไหนมันเอาออกไม่ได้ เป็นวันเดือนปีเกิดของเรา เลขบัตรประชาชนมันเอาออกไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ เราชดใช้กรรมมาทั้งชีวิตแล้วแหละ แต่ทำสามสิ่งที่อาจารย์ว่าเนี่ย คุณจะไม่มีเรื่องพวกนั้นอีกแล้วนะครับ มันจะหายไปโดยปริยายเลยนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องอย่าทำกรรมชั่วอีกนะ ถ้าทำกรรมชั่วคุณอาจจะกลับมาจุดเดิมก็ได้นะครับ นั่นแหละ มันเป็นอะไรที่อาจารย์ได้รับรู้ในเรื่องพวกนี้เลย อาจารย์ถึงมาบอกนะครับ คนเชื่อก็เชื่อ คนไม่เชื่อก็แล้วแต่กรรมแต่เวรของเขานะครับ บางคนมาขำอาจารย์ไร้สาระเพ้อเจ้อ แต่อาจารย์มาอยู่จุดนี้มันไม่ใช่เรื่องธรรมดานะครับ <laughs> มันเป็นออกจากทางวิเศษไปแล้วนะครับ มันเป็นอะไรที่เรารับรู้ในเรื่องพวกนี้เราถึงมาบอกพี่น้องเรานี่แหละ ใครเชื่อก็เชื่อไป ใครไม่เชื่อก็แล้วแต่กรรมแต่เวรของเขานะ อ่ะ โอเคนะครับ เราก็มาบอกพี่น้องเราประมาณนี้แหละนะครับ อยากจะให้พี่น้องเราได้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ ใครที่เคยทำแท้งก็มาทำพิธีส่งน้องไปเกิดซะ อย่าปล่อยให้น้องต้องทนทุกข์ทรมานอยู่อย่างความโกรธแค้นอาฆาตพยาบาทอยู่อีกเลยนะครับ ส่งน้องไปเกิดเพื่อเริ่มต้นสิ่งดีๆ ให้กับชีวิตของตัวเอง แล้วก็น้องก็จะได้ไปเกิดในภพภูมิใหม่นะครับ ไม่ต้องมาเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันอีกต่อไป 860 เด้อพี่น้องเด้อ ไปแปลงเอา ไป ตัดเล่นเอานะครับ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆทุกท่านนะครับ ใครที่เป็นลูกหลานขององค์เทพเทวดาองค์ไหนก็ขอพรท่านได้เลย ท่านอยู่ต่อหน้าของเราแล้ว ขอให้องค์เทพประทานพรให้ลูกหลาน ให้มีแต่เรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตทั้งด้านการงานการเงินความรักครอบครัวและสุขภาพ นับตั้งแต่บัดนี้วินาทีนี้เป็นต้นไปให้ทุกคนได้โชค โชคดีโชคลาภมั่งมีโชคดีมั่งคั่ง อยู่ใน ชีวิตเราตลอดไปนะครับขอพรองค์เทพเทวดาเด้อนะครับอาจารย์ก็ขออนุญาตลงไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมทั้งแอปฟ้าของหมอน้ำทูตสามโลกตอตอแอปแดงของหมอน้ำทูตสามโลกแล้วก็ของอาจารย์พอลลี่เบอร์ดีเสริมดวงนะครับ ทางแอปฟ้าเป็นพอลลี่กับนาคีน้อยนะ ก็ฝากไว้ ในอ้อมใจของทุกท่านนะครับ เข้ามาแล้วก็เข้ามากดข้อจอข้อใจนะครับ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ พี่น้องนะครับขอให้ทุกท่านได้โชคทุกท่านนะครับ ตั้งแต่ส่งน้องอีกคนดวงดีขึ้นสาธุสาธุจ้ะนะครับ ถ้าใครที่ส่งน้องไปเกิดแล้วนะครับ ถ้ายังส่งไม่หมดนะครับอาจารย์ก็แนะนำให้ส่งให้หมดทุกคนนะ อย่าให้เขาต้อง ทนทุกข์ทรมานอยู่ด้วยความโกรธแค้นอาฆาตเลยนะครับ น่าสงสารจริงๆ ถ้าใครเจอเหมือนอาจารย์เห็นที่อาจารย์อยู่เนี่ย บางครั้งเขาหงอยเหงาเศร้าซึมนะครับ บางครั้งเขาก็มีความโกรธแค้นอาฆาต อยากจะทำลายเราอยากจะทำให้ชีวิตเราพัง บางคนก็อยากจะฆ่าเราด้วยซ้ำนะครับ แต่ก็ทำตรงนั้นไม่ได้ เขาก็เลยส่งผลให้ชีวิตเราพังทำให้ชีวิตเราพังทั้งด้านการงานการเงินความรักครอบครัวและสุขภาพ น้องก็ทำได้นะครับ ตามกฎแห่งกรรมแล้วก็ทำได้ทุกอย่างนั่นแหละนะครับ จะบีบก็ตายจะคายก็รอดอยู่ที่น้องเขาแล้วนะครับ มันตามกฎแห่งกรรมมันเป็นอย่างนั้นจริง ๆ นะครับ ใครที่ไม่เข้าใจไม่รู้เรื่องในพวกนี้ ก็จะมองว่าเป็นเรื่องงมงายไร้สาระเพ้อเจ้อนะครับ แต่ว่าใครที่มาอยู่ในจุดของอาจารย์แล้วนะครับ คุณจะรู้เห็นรู้ซึ้งรู้ธรรมจริง ๆ